สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษและทาง YouTube Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาประมวลเหตุการณ์น้ำท่วมในเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับจุดแรกนะครับ จุดนี้ก็คือทางเข้าเคหะชุมชนและบริการชุมชนศรีสะเกษนะครับหรือว่าทางเข้าเคหะชุมชนศรีสะเกษนั่นเองอยู่ข้างๆกับห้างแมคโครนะครับถนนอุบลนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งถือว่าท่วมหนักสุดๆในรอบหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งรถยนต์ธรรมดาทั่วไปไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับ จะต้องใช้รถนะครับรถขนาดใหญ่รถบรรทุกแบบนี้นะครับขนประชาชนเข้าออกกันทุกๆวันในตอนเช้าๆแล้วก็ทั้งวันที่จะมีประชาชนออกไปทำงานกันนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือจุดแรกนะครับของสถานการณ์น้ำท่วมในศรีสะเกษนะครับ จุดทางเข้าเคหะชุมชนศรีสะเกษนะครับตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าซอยข้างๆห้างแมคโครนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในพื้นที่อื่นๆกันนะครับสำหรับจุดน้ำท่วมจุดที่2นะครับของเมืองศรีสะเกษนะครับก็คือบริเวณของสะพานห้วยน้ำคำนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็จะเป็นบริเวณของแยกนิกรถนนอุบลนะครับ ตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับ นี่นะครับก็คือบริเวณของถนนที่ปิดนะครับ เป็นถนนอุบลนะครับ อยู่ก่อนถึงแยกนิกรมอเตอร์นะครับ ถ้ามาจากในเมืองศรีสะเกษนะครับ ก็ปิด 100%นะครับ ห้ามรถผ่านนะครับ ตรงนี้น้ำท่วมสูงนะครับ ตรงบริเวณโน้นนะครับ ก็คือที่ท่วมก็เป็นสะพานห้วยน้ำคำนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งเมื่อ 3-4 วันที่แล้วเนี่ยยังสามารถใช้การได้อยู่นะครับ เพราะว่าน้ำยังไม่สูงขนาดนี้ มาวันนี้ครับข้ามไม่ได้แล้วนะครับโอ้ปลาเยอะมากครับคุณผู้ชมนี่ครับบริเวณนี้ก็ท่วมสูงนะครับ ปิดการจราจรเรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมครับสะพานห้วยน้ำคำนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นสะพานเล็กๆนะครับ ชื่อว่าสะพานห้วยน้ำคำอยู่บนถนนอุบลนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็เอ่อล้นท่วมเริ่มท่วมน้ำเริ่มท่วมบ้านชาวบ้านเขาแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็เลยปิดการจราจรนะครับ คุณผู้ชมครับโอ้มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งพาเข้ามาครับ คุณผู้ชมดูครับ แต่ว่าเขาปิดการจราจรนะครับ ไม่ให้ประชาชนสัญจรแล้วนะครับ ปิดการจราจร 100%นะครับ ไม่มีรถผ่านนะครับ ให้เลี่ยงไปใช้ในทางเลี่ยงนะครับ นี่ก็คือจุดที่2นะครับของสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็คือห้วยน้ำคำนะครับ อยู่เขาเรียกว่าสะพานห้วยน้ำคำนะครับ ซึ่งอยู่ถนนอุบลที่จะมุ่งหน้า ไปทางอุบลราชธานีจะมุ่งหน้าไปตรงแยกนิกรมอเตอร์นะครับ นั่นก็คือจุดที่2นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมจะเห็นรถขายหอมแดงนะครับ มาขายอยู่ข้างในเนื่องจากน้ำท่วมตลาดนะครับ ตลาดขายหอมกระเทียมหรือว่าตลาดขายหอมแดง ตลาดท่าเรือศรีสะเกษนะครับ น้ำท่วมนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายหอมแดงก็จะนำหอมแดงขึ้นมาขายอยู่ข้างบนนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ สถานการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างเด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานล่ะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคือบรรยากาศของถนน วิจิตรนครในอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เด็กๆเล่นน้ำกันอย่าง สนุกสนานทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขี่รถ ชมนะครับ บรรยากาศของน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง โอ้โหเริ่มสูงแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มท่วมสูงทีเดียวครับ เขานั่งทำอะไรกันครับพี่เนี่ย
อ๋อรอเรือครับผม
อ๋อรอเรือ
ถูกต้องครับ
รอเรือที่จะข้ามไปโน่นใช่ไหม
ครับผม
อ๋อตรงนี้คือที่รอเรือนะครับอ๋อครับครับขอบคุณครับอ๋อนี่ อะไรนะครับพี่ บริเวณนี้นะครับคือถนนวิจิตรนครซอย6นะครับหรือว่าวิจิตรนครซอย6นะครับชาวบ้านก็ รอนั่งรอ เรือที่จะมารับข้ามไปฝั่งทางโน้นนะครับ ซึ่งน้ำท่วมสูงนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวรอบไปทั่วไป
นี่ครับ
คงไม่ไป
น้ำท่วมสูงทีเดียวครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมผม จะเลี้ยวรถกลับแล้วนะครับ เนื่องจากว่าน้ำท่วมสูงครับไปไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชมตรง ปั๊มคุณปู่นะครับคุณผู้ชมนี่ บรรยากาศนะครับ ชาวบ้านที่จะรอเรือรับส่งนะครับ เข้าไปข้างใน นี่ก็คือบรรยากาศของน้ำท่วมบริเวณถนนวิจิตรนครนะครับคุณผู้ชมครับในเมืองศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นๆกันอีกนะครับคุณผู้ชมครับ ครับที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ท่วมนะครับในเมืองศรีสะเกษนะครับ เป็นชุมชน วัดทรายทองนะครับ หรือว่าชุมชนทางไปประมงศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับก็ ท่วมจนปิดการจราจร 100%เลยทีเดียวนะครับ ที่นี่ชาวบ้านจะต้องใช้เรือแล้วนะครับ ทางประมงศรีสะเกษนะครับ จากด้านหลังศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จะไปประมงศรีสะเกษนะครับ ก็ท่วมหนักเช่นกันนะครับที่นี่ครับ ครับที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่น้ำท่วมนะครับในเมืองศรีสะเกษนะครับ เป็นบริเวณด้านหลัง ของเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับก็ มีกำลังมีการอพยพประชาชนเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ ซึ่งน้ำก็ท่วมสูงนะครับ เป็นชุมชน เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ ระดับน้ำนะครับที่ท่วมบ้านชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับก็ ถือว่าท่วมสูงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็หนักทีเดียวนะครับคุณผู้ชม หลังเรือนจำศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับหนักทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเรือนจำศรีสะเกษนะครับ ฝั่งทางด้านโน้นนะครับ ทางนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือ กำลังทำการอพยพนะครับ ประชาชนอยู่นะครับทางด้านหน้า และมาดูอีกที่นะครับคุณผู้ชมครับที่บริเวณที่น้ำท่วมในเมืองศรีสะเกษก็คือชุมชนสะพานขาวนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือ สะพานขาวนะครับ เป็นสะพานที่ข้าม ลำห้วยสำราญก่อนที่จะเข้าตัวเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมสูงแล้วก็ไหล แรงทีเดียวนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมดู ชุมชนนะครับที่อยู่ริมลำห้วยสำราญนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ ก็คือ ท่วม มิดหลังคาเลยก็มีนะครับ บางหลังนะครับ นี่แหละครับคือสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมฝั่ง ห้วยสำราญนะครับ ก็ท่วมได้รับความ เสียหายกันอีกหนึ่งที่นะครับของสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูในส่วนอื่น ๆ ของบริเวณน้ำท่วมในเมืองศรีสะเกษกันต่อนะครับ และบริเวณที่น้ำท่วมสูงอีกที่หนึ่งก็คือบริเวณแยกมอรามนะครับคุณผู้ชมครับ ฝั่งทางด้านนี้ยังใช้การไม่ได้นะครับ ใช้ได้ฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็ทำเป็นถนนเลนสวนให้รถวิ่ง กั้นให้รถวิ่งสวนทางกันนะครับ ฝั่งอีกเลนนี้นะครับ เพราะว่าเลนนี้น้ำยังคงท่วมสูงนะครับ ยังคงใช้การไม่ได้นะครับ นี่คือบริเวณแยก มอรามนะครับ หรือว่าแยกมหาวิทยาลัย รามคำแหงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็ อยู่ติดกับพืชสวนทางด้านโน้นนะครับ บริเวณนี้ก็คือแยก มอรามนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับแยกมอรามนะครับ ซึ่งวันนี้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับแยกมอรามนะครับ ใช้การได้แล้วดีแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนฝั่งนี้ก็ยังจะแทบจะใช้การไม่ได้นะครับ แต่วันนี้ใช้การได้อย่างดีแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับแยกมอรามคำแหงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ และอีกที่หนึ่งนะครับที่น้ำยังคงท่วมสูงและปิดการจราจรนะครับ คุณผู้ชมก็คือแยก เป็นถนนตัดใหม่นะครับ จากแยกม.รามคำแหงไปยังเทคนิคศรีสะเกษนะครับ ซึ่งท่วมสูงทีเดียวนะครับ แล้วก็ปิดการจราจร 100% นะครับ รถไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ปิดการจราจร 100% นะครับ รถไม่สามารถผ่านได้นะครับ จากแยกม.รามคำแหงไปยังเข้าเมืองไปยังเทคนิคศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ ดูระดับน้ำนะครับ ท่วมสูง แล้วก็รถไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ นั่นก็คือสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเมืองศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งวันนี้เพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษและทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel นะครับนำประมวลภาพอัปเดตมาให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ